เจ้าด้วย
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเวลามันอยู่ด้วยกัน
ชอบทำมันแรงๆเดี๋ยวมันก็กัดกัน
ห้องกัน
งับผิด
นี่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  นี่นี่นี่ อย่าทำหนูนี่อย่าทำหนูนี่ นี่นี่นี่
ตอนนั้นไอ้ติ้งต่างมาตัวทำนี่แล้วเนาะ ก็น้อยกว่านี้วะ
ซ้ำนี่แหละ
ใหญ่ขังนอกร้องใหญ่ แหกปากใหญ่ แต่มันชอบกินกาแฟร้อนนะ ผมซื้อมันทีละแก้วเลยนะแก้วแบบนี้นะ กินหมดเลยนะ
เล่นว่าเป็นเล่นว่าเป็นน้ำเขา
กินแบบแบบหมดเลยล่ะ โคตรชอบเลยติ้งต่าง
เล่นว่าเป็นน้ำเขา
นี่นี่ นี่นะเราเนี่ยนะ นี่
ห้อยแผลยังมันเล่นกันนะ
ชอบเล่นมันจะนอนเฉยบนตัวนะ
นี่ตัวนี้มันชอบ ตัวคนหาขา ขาวขาวมา
เออห้ามกัด
อีหยังวะเห็นยังกลัว งงอย่างเดียว กลัว เนี่ยมัน กัดเขาอย่างเดียวละ ทำไมเขาบอกใครเลยนะมึงน่ะ แต่แม่ง
ผมมันใหญ่ทำนี่เนาะ
โอ้โห โอ้ยดูดึงหนู
ไอ้ขาวไอ้ขาวเนี่ยมันตัวใหญ่
ไปออกไปออกไปมาพี่พี่ออกไปเฮ้ย ตรงยังอ่ะ
ร้องแล้ว
ลองได้แล้วไม่พอแล้วไป ไปอะไรโอ้ยไม่อยากคน
ไปแล้วบางนาด่างไปแล้ว
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
พอแล้วเอาเลยมาทางมากว่ะ
นี่จะผ่านมา
วัดไหนอ่ะ
ให้ว่างวะ
ยังมีอยู่ป่ะ
ยังมีอยู่ป่ะ เวลากาแฟยังมีอยู่ป่ะผสมนิด ว่างวะพี่
นู่นมีด้วย
มีป่ะไม่อ่ะ
กินข้าวอย่างไรดิ
มีป่ะไม่มีจะได้ไม่ต้องเท
กินกินต้น
อะไรพี่เอา กินกินเหรอ
มานี่
เอา
ต้องช่วง
หัวคือไอ้แห้ง
อืมอืมอืม
กัด
ไม่ก็ไม่อืม
เอาไปให้อยู่ก็ต้องไว้สักตัว
โอ้ตกใจเลยว่ะ เออตกใจแล้วว่ะ มาหน่อยหนีว่าสั่นตกใจแล้วว่ะมันนะนางแนมหนาแล้ว
ไปอยู่ดามาหน่อยเวลาคน
เนื้อจะสด
สามตัว
ลักเอากลับบ้านมาเนาะ
อืม ตัวนี้ต้องไปน้ำกันเข้ากันแล้วเข้าพวกกันแล้วตัวนี้ เขาเข้าพวกกันแล้ว เออหาป๊าป๊า หาป๊าป๊าเขา
เช่าซื้อตับให้มันกิน
ผลมันสิออกสีอื่นอีก
ข้าวขาว
ขาวแจมบ่
มันจะนาจีดำหมดเลยนกขามันเกิดเป็นสีแดง
ดำเบิดก็ไม่ดีหรอก ดำเบิดแล้วมันเป็นยาเด้
ฟันกำลังคมเลยนะ
น่ารักว่ะ
มันบอกค่อยกัดเลยเอาไปไว้บ้านนะมัน ไปนอนเฝ้าโจรเฉย
ไม่ค่อยกัดเลยพี่กัดอยู่นะ
อยากให้มันกัดนี่เลี้ยงหมด
ถ้าเป็นในต่างนี่เห็นขาอย่างนี้ไม่ได้นะขึ้นเด้าเลยนะ
ทิ้งตัง
เออเนี่ยขึ้นใส่เลยนะเนี่ย
ต้องต้องซื้อกาแฟมากินแล้ว มีลองคัดมากินกาแฟแต่แป๊บเดียวมากิน กาแฟ
จีจี้แนมหน้าละ
ใครมาจับงูบ้างเลย
ไหนจี้จี้ จี้ จี้นี่ นี่นี่
ว้ายพอกู
จี้มา
อันนี้ไม่ใช่เสียง
จี้เนี่ยเนี่ย
นี่ขนแบบเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ขนเปลี่ยนสีแล้ว
จี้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 
นี่ขนนี่เป็นแซ่บนะ แม่
จะกระดิกหาง จี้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 หิวเลยหิว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ลูก
แม่มาเรื่องไงน้องอยู่ได้เกียร์ มาเป็นลูกมาก
โอเรียมอใส่แล้วเนาะ โอเรียมอใส่แล้วเนาะ อ๋อโอเรียมอแล้วเนาะ
ออกถนนออกถนนออก
ดื้อแล้วจะข้ามทางนะ
หาที่มรณะหรือเปล่าวะเนี่ย
อย่าออกถนนเด้รถเหยียบเด้ อยู่ใต้ท้องรถนี่แหละ ไปแล้ว